แทนแทนสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มีของเล่นมารีวิวนะครับ ก็คือเจ้าช้างนะครับ อันนี้คือแกะมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ เปิดให้ดูซะหน่อยเลย โอ้มีไฟด้วย มีไฟที่หลังที่หู ที่หัวแล้วหูข้างหนึ่งอุ้ยมีเพลงด้วยครับ ตัวน้อยๆน่ารักเลยเนี่ยดูดิซอยขาดิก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 เลยอ่ะโอ้โห อ่ะ อันนี้ก็อีกสีฟ้า ก็เหมือนกันนะครับ สีไฟเหมือนกันเลยอ่า เดี๋ยวเราเอามานั่งรอตรงนี้ละกันอ่าโอเค ตัวนี้ก็นั่งรอไป เดี๋ยวทีนี้เราก็เอาแบบแกะกล่องมานะว่าเป็นยังไงอ่ะให้ดูกล่องนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาทนี่ราคาไม่แพงด้วย วิ่งเร็วด้วย จริงๆจะมีสีชมพูนะครับ แต่สีชมพูมันหมด ในกล่องก็ไม่มีอะไรพอแกะออกมาปุ๊บนี่เป็นแบบนี้ครับ แบบชิ้นเดียวออกมาแบบนี้เลยนะครับอ่ะวิ่งเลยดีกว่าในสนาม อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ แทนแทนไป let's go เอาไป let's go วิ่งกันให้เยอะแยะไปเลย let's go เอาควายมาวิ่งด้วยนะครับ ควาย อันนี้คือโซนิกสีเหลือง ไป เอาพี่วัวมาด้วย พี่วัวรู้สึกจะเดินช้ามากเลย นี่นี่นี่มีพี่ช้างตัวใหญ่ด้วย อืม ช้างตัวใหญ่ อืม โอ้ยทำไมกระกระจุกอะไรตรงนั้นน่ะ วิ่งมาดีๆวิ่งมาดีๆวิ่งมาดีๆต่อแถวกันมา โอ้โห ลูกช้าง เอา หยุดเดินซะงั้นน่ะ แหม สอนสองหนักใช่ไหมล่ะ โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย